เรื่องราวที่จะเล่าในค่ำคืนนี้เกิดขึ้นมาเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วครับ มันเป็นประสบการณ์เจอผีของสองพี่น้องคู่หนึ่ง ที่พากันได้ไปเจอผีอย่างไม่ได้ตั้งใจ เพราะได้หลงเข้าไปในถนนเส้นหลังวัด แต่มันกลับมีอะไรบางอย่างที่น่ากลัวรออยู่ เรื่องราวจะเป็นยังไงมาติดตามรับฟังไปพร้อมกันได้เลย สองพี่น้องตระกูลดอ ดิวกับเด่น พากันนั่งรถไปหาเพื่อนที่อยู่จังหวัดหนึ่งในภาคอีสาน พวกเขาพากันออกเดินทางตั้งแต่4 โมงเย็น กะไว้ว่าจะไปถึงบ้านเพื่อนในตอน 2-3 ทุ่ม ที่พวกเขาต้องพากันออกเดินทางในเวลานี้นั้น มันเป็นเพราะว่าเพื่อนได้ชวนให้ไปร่วมงานบุญอยู่ที่บ้าน ซึ่งหลังจากที่พวกเขาได้เลิกงาน ก็พากันออกเดินทางในทันที กะว่าจะไปนอนที่บ้านเพื่อนดื่มเหล้าดื่มเบียร์กันนิดหน่อยอะไรแบบนั้น เพื่อนได้ส่ง location มาให้แล้ว มันจึงไม่มีปัญหาในการเดินทางแต่อย่างใด แม้จะไม่รู้จักเส้นทางก็ตาม ไม่เคยได้ไปเลยสักครั้ง หลังจากที่พากันเตรียมของเรียบร้อย ดิวก็ขับรถพาพี่ชายอย่างเด่นออกเดินทางในทันที สองพี่น้องก็พูดคุยเป็นเพื่อนกันไปตลอดทาง มีแวะเข้าปั๊มน้ำมันข้างทางกินข้าวกันบ้าง เหตุการณ์ทุกอย่างในตอนนั้น มันก็ยังปกติดี ไม่มีอะไรให้น่าตื่นเต้น จนกระทั่งรถของพวกเขา ได้ไปถึงหมู่บ้านของเพื่อน เพียงแต่ว่า GPS มันบอกให้เลี้ยวขวา ดิวที่เป็นคนขับรถก็เลยได้เลี้ยวไปตามที่ GPS ได้บอก ซึ่งมันก็จะเหลือระยะทางอีกกิโลเมตรกว่าๆเท่านั้น ไม่ได้ไกลอะไรมากมาย พอได้เลี้ยวเข้าไปในถนนเส้นนี้ แรกๆนั้นมันก็พอที่จะมีบ้านคนบ้างประปราย มีแสงไฟจากบ้านคนที่เปิดสว่างอยู่ ยังไม่มีบ้านหลังไหนที่พากันปิดไฟเข้านอนเลยสักหลังเดียว แต่พอรถได้วิ่งเข้าไปเรื่อยๆ จากบ้านคน มันก็เริ่มที่จะกลายเป็นต้นไม้สลับกับทุ่งนาของชาวบ้าน มันไม่ได้มีบ้านคนเลยสักหลังเดียว แสงไฟที่มีอยู่อันเดียวในตอนนั้นก็คือแสงไฟหน้ารถของพวกเขาก็เท่านั้น แถมถนนช่วงนี้ มันก็เริ่มที่จะเปลี่ยนเป็นถนนดินลูกรัง มีหลุมมีบ่อมากมาย ก็เลยขับรถได้ไม่เร็วนัก ดิวขับรถไปใช้ความเร็วไม่ถึง20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยซ้ำ เมื่อรถได้วิ่งเข้าไปในถนนที่ดูกันดารสักขนาดนี้ เด่นพี่ชาย ก็เลยได้พูดถามขึ้นมา GPS มันพาเรามาถนนอะไรวะเนี่ย ทั้งที่ผ่านมาก็เป็นถนนลาดยางทั้งหมด ดิวก็เลยได้พูดสวนพี่ชายออกไป ถนนอะไรก็ช่างมันเถอะพี่ อีกไม่ถึงกิโลก็จะถึงบ้านเพื่อนของพี่แล้ว ทนเอาหน่อยแล้วกัน ในระหว่างที่สองพี่น้องได้พูดคุยกันอยู่นั้น อยู่ดีๆข้างทางข้างหน้า มันก็ได้มีคนมาเดินอยู่ คนคนนั้นเดินกระเพกกระเพกยังกับคนเจ็บขา ก็เลยเดินปกติไม่ได้ คนคนนั้นแต่งตัวเหมือนอย่างชาวบ้านทั่วไป ใส่กางเกงขายาวสีดำ เสื้อเชิ้ตลายแขนสั้น ด้วยความสงสัย ว่ามันมีคนมาเดินอยู่ตรงนี้ได้ยังไง อยู่ที่เป็นคนขับก็เลยได้พูดขึ้นมา มืดขนาดนี้เขาจะเดินไปไหนนะ แสงไฟอะไรก็ไม่เห็นจะมี และเขาเดินไปได้ยังไงกัน หรือว่าสายตาของเขานั้นชินกับความมืดไปแล้วก็เลยเดินได้ ยังไม่ได้มีใครพูดตอบอะไรคืนมา ทันใดนั้นอยู่ดีๆ พี่ชายยังเด่น กับได้ร้องโอ้ขึ้นมาอย่างดัง จนดิวที่เป็นคนขับต้องหันหน้าไปมองว่าเกิดอะไรขึ้น พี่ชายร้องทำไม เขากลับได้เห็นสีหน้าของพี่ชายอย่างเด่นนั้น ดูตกใจเป็นอย่างมาก สายตามองตรงไปข้างหน้า ยังกลับได้เห็นอะไรที่มันน่ากลัวสุดขีดนั่นเอง ดิวก็เลยได้รีบหันไปมองตาม เขาอยากจะรู้เหลือเกินว่าพี่ชายได้เห็นอะไร ทำไมถึงได้มีสีหน้าที่ดูตกอกตกใจสักขนาดนั้น พอเขาได้หันหน้ามามองถนนข้างหน้า มันก็ทำเอาดิว ถึงกับตกใจไม่ใช่น้อยเลยแหละครับ เพราะชาวบ้านที่เขาได้เห็นเดินอยู่ข้างทางข้างหน้าเมื่อกี้ ตอนนี้ขับหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ มันกลับกลายเป็นว่ามีหมาดำตัวใหญ่ตัวหนึ่ง มาเดินอยู่ข้างหน้าแทนที่ ดิวก็เลยได้รีบถามพี่ชายออกไป เกิดอะไรขึ้นหรอพี่ เมื่อกี้ร้องทำไม แล้วทำไมต้องจ้องมองถนนข้างหน้าด้วย หมาดำตัวนี้มันมาจากที่ไหนกัน เมื่อกี้มันมีชาวบ้านเดินอยู่ไม่ใช่หรอ พอน้องชายอย่างดิวได้พูดถามออกไปแบบนั้น พี่ชายอย่างเด่น ก็เลยได้เอ่ยปากพูดสวนขึ้นมา พี่ว่า เราเจอผีแล้วล่ะไอ้น้องชาย อยู่ดีๆชาวบ้านมันจะกลายเป็นหมาดำได้ยังไงกัน พอพี่ชายอย่างเด่นได้พูดขึ้นมาแบบนั้น มันก็ทำเอาดิวรู้แล้วล่ะครับว่าอะไรเป็นอะไร ชาวบ้านคนนั้นหายไปไหนกัน อยู่ดีๆคนทั้งคน มันจะกลายเป็นหมาดำได้ยังไง ถ้าคนคนนั้นไม่ใช่ผี เมื่อใจของเขาได้คิดไปแบบนั้น ขนบนตัวมันก็เลยได้ลุกสู้ชูชันขึ้นมา แล้วทีนี้หมาดำที่ได้เห็นเดินอยู่ข้างหน้า มันกลับได้หันหัวกลับมา เหมือนจะมองดูว่า มีใครกำลังจะขับรถผ่านมาทางนี้ พอหมาตัวนั้นมันได้หันหน้ากลับมา ดิวกับเด่น ก็เลยได้พากันได้เห็นว่า ใบหน้าของหมาดำตัวนั้น มันกลับไม่ใช่ใบหน้าของหมาแต่อย่างใด แต่มันกลับเป็นใบหน้าของคน ที่มีแต่ขนขึ้นเต็มด้านข้างไปหมด มันก็ทำเอาดิวกับพี่ชายนั้น ได้รู้ตัวแล้วล่ะครับว่าในตอนนี้ พวกเขา กำลังพากันได้เจอได้เห็นผีอย่างแน่นอนอย่างไม่ต้องสงสัย ดิวก็เลยได้เหยียบคันเร่งพุ่งตัวออกไปจากตรงนั้นในทันที แม้ว่าถนนเส้นนี้ มันจะไม่ใช่ถนนที่ดีอะไร มีหลุมมีบ่อก็ตามเถอะ เขาไม่อยากที่จะอยู่บนถนนเส้นนี้นาน เพราะจากที่ GPS ได้เห็นอยู่ในตอนนี้นั้น มันก็บอกเส้นทางว่าเหลือแค่800 เมตรเท่านั้นเอง ถ้าจะให้ขับรถคานไปแบบนี้ อีกครึ่งชั่วโมงก็คงจะไม่ถึงแน่ ทีนี้ในจังหวะที่รถของเขา กำลังจะได้วิ่งผ่านหมาดำตัวนั้นไป อยู่ดีๆหมาดำตัวนั้น มันกลับได้หายไปต่อหน้าต่อตา คราวนี้มันก็ยิ่งสร้างความแปลกใจสร้างความตกใจให้กับสองพี่น้องเป็นอย่างมาก ที่ผีตัวนี้ มันยังไม่ยอมที่จะเลิกลา ยังคงแสดงอภินิหารออกมาอยู่เรื่อยๆจนกระทั่งรถของพวกเขา ได้วิ่งออกไปจากตรงนั้นได้สักพัก คราวนี้ เด่นพี่ชายที่นั่งอยู่เบาะนั่งข้างคนขับ กลับได้พูดขึ้นมาอย่างดัง ไอ้ดิว เอ็งมองที่ข้างกระจกสิเห็นอะไรหรือเปล่า พอพี่ชายได้พูดขึ้นมาแบบนั้น ดิวน้องชาย ก็เลยได้รีบหันไปมองที่กระจกมองข้างฝั่งซ้ายมือ แล้วสิ่งที่เขาได้เห็นในตอนนั้นก็คือ มันมีเงาของอะไรบางอย่าง กำลังวิ่งตามรถมาด้วย แม้จะมองไม่ชัด แต่มันก็สามารถที่จะมองเห็นได้ว่า มีอะไรบางอย่างกำลังวิ่งตามหลังรถมาติดๆดิวก็เลยได้ตัดสินใจ หันไปมองด้วยตาของตัวเอง ด้วยความที่มันเป็นรถเก๋ง มีกระจกแทบจะรอบทิศทาง มันก็เลยสามารถที่จะมองเห็นสิ่งที่กำลังวิ่งตามหลังรถมา แม้จะไม่ได้ชัดเจนอะไรขนาดนั้นก็ตามเถอะ ดิวเห็นเป็นคนกำลังวิ่งตามหลังรถมาติดๆแล้วใบหน้าของคนคนนั้น มันกลับกลายเป็นหัวของหมา มันกลับกลายเป็นหัวของหมาดำ ที่พวกเขาได้เพิ่งพากันเห็นเมื่อกี้เลย เมื่อเขาได้เห็นแบบนั้น มันก็ทำเอาดิวตกใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ ยิ่งตกใจอยู่แล้ว พอได้มาเห็นอะไรแบบนี้ มันก็กลายเป็นยิ่งตกใจมากกว่าเดิม เขาก็เลยต้องเหยียบคันเร่ง พุ่งตัวออกไปจากตรงนั้นให้เร็วกว่าเดิม จนกระทั่งได้มาเห็นว่าข้างทางซ้ายมือในตอนนั้น มันกลับมีกำแพงอะไรบางอย่าง แล้วฝั่งขวามือ มันกลับมีต้นไม้ที่ค่อนข้างที่จะหนาทึบอย่างกับเป็นป่าอะไรสักอย่างหนึ่ง ทีนี้พอพวกเขาสองพี่น้อง ได้พากันมองสังเกตดูดีๆกลับได้เห็นว่ากำแพงที่ได้เห็นอยู่ฝั่งซ้ายมือนั้น มันคือกำแพงของวัดนั่นเอง แล้วพวกเขา ก็พากันมองเห็นปล่องเมรุ ที่ตั้งสูงตระหง่านเหนือกำแพงวัด มันก็ทำเอาดิวกับเด่นสองพี่น้อง ถึงกับพากันขนลุกขึ้นมากว่าเดิม ทำไม มันถึงได้กลายเป็นถนนหลังวัดไปได้ ดิวก็ได้แต่คิดนะครับว่า มีหน้า มันถึงได้มีผีเฮี้ยนสักขนาดนั้น ที่แท้มันก็คือถนนหลังวัดนั่นเอง ทีนี้พอรถของพวกเขา ได้วิ่งมาจนถึงช่วงที่มันเป็นเมรุเผาศพ คราวนี้สายตาของดิว ที่กำลังจ้องมองดูถนนอย่างตั้งใจ กลับได้เห็นว่าบนกำแพงวัดในช่วงนั้น มันได้มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ ผู้หญิงคนนั้น เธอแต่งตัวเหมือนอย่างชาวบ้านทั่วไป นุ่งผ้าซิ่นใส่เสื้อคอกระเช้าอย่างกับคนแก่ ทั้งๆจากที่มองเห็นนั้น มันก็น่าจะเหมือนคนไม่ได้มีอายุอะไรขนาดนั้น พอได้เห็นว่ามันมีคนมานั่งอยู่บนกำแพงวัดแบบนี้ ดิวกับเด่นก็พากันคิดแล้วล่ะครับว่า ยังไงซะผู้หญิงคนนี้ เธอก็ไม่น่าจะใช่คนอย่างแน่นอน เพราะคนบ้าที่ไหน จะขึ้นไปนั่งอยู่บนกำแพงวัดแบบนี้ ในเวลา 2-3 ทุ่มได้ แถมแถวนี้ มันก็ไม่ได้มีบ้านคนเลยด้วยซ้ำ อีกฝั่งหนึ่งของวัดมันก็เป็นป่า เผลอๆมันก็อาจจะเป็นป่าช้าเสียด้วยซ้ำไป แล้วทีนี้ พอรถของดิว ได้วิ่งไปถึงจุดที่ผู้หญิงคนนั้นได้นั่งอยู่ อยู่ดีๆ เธอกลับได้กระโดดลงมาขวางหน้ารถ ทั้งๆที่กำแพงวัดสูงสักขนาดนั้น เธอกระโดดลงมาอย่างหน้าตาเฉย เพียงแต่ว่าดิว รู้ตัวแล้วล่ะครับว่าพวกเขา กำลังได้เจออยู่กับอะไร ก็เลยไม่ได้สนใจที่จะเหยียบเบรกแต่อย่างใด มีแต่เหยียบคันเร่ง เพื่อพุ่งส่งตัวรถให้มันผ่านจุดนั้นไปให้เร็วกว่าเดิม รถของพวกเขา ก็วิ่งผ่านผู้หญิงคนนั้นไปอย่างหน้าตาเฉย อย่างกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากที่รถของพวกเขา ได้วิ่งผ่านผู้หญิงคนนั้นไปแล้ว อยู่ดีๆเด่นพี่ชายกลับได้สวดมนต์ขึ้นมาอย่างดัง ซึ่งดิวเองในตอนนั้น เขายังไม่เคยได้บวชเหมือนอย่างพี่ชาย ก็เลยสวดมนต์ไม่เป็น จึงได้แต่เอื้อมมือไปเหยียบสร้อยพระที่ได้แขวนเอาไว้หน้ารถขึ้นมาอธิษฐานบอกไป หลวงปู่หลวงตาช่วยพวกผมด้วยเถอะ ช่วยไล่ภูตผีวิญญาณต่างๆในถนนเส้นนี้ออกไป อย่าให้พวกเขาออกมาปรากฏตัว ให้พวกผมได้พากันเห็นอีกเลย พวกผมกลัวแล้ว เดี๋ยวถ้ามีโอกาส จะทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ก็แล้วกัน ซึ่งหลังจากที่เขาได้อธิษฐานจิตออกไปแบบนั้น มันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมาอีกครับ จนกระทั่งรถของพวกเขา ได้วิ่งผ่านวัดวัดนั้นไป จนได้เริ่มเห็นว่ามันมีแสงไฟบ้านคนขึ้นมา ดิวกับเด่น ก็เลยได้พากันรู้สึกใจชื้นขึ้นมาได้แล้ว เพราะว่ารถของพวกเขา ได้วิ่งมาเจอบ้านคน ได้มีแสงไฟต่างๆได้เห็นว่าบนถนน มันมีชาวบ้านกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปผ่านมาอยู่ จนกระทั่งรถของพวกเขา ได้วิ่งไปถึงบ้านเพื่อนของเด่น ที่พวกเขาได้พากันมาร่วมงานบุญนั่นเอง พวกเขาจอดรถเอาไว้แถวๆนั้น เพราะเห็นมีรถจอดอยู่หลายคัน ก็เลยมั่นใจว่าต้องเป็นบ้านหลังนี้แน่นอน ซึ่งพอลงจากรถก็รีบพากันเดินเข้าไปในบ้านหลังนั้น เพื่อนของเด่น ก็รีบออกมาต้อนรับเป็นอย่างดี จากนั้นพวกเขา ก็เลยได้พากันได้พูดคุยกัน ได้สอบถามว่ามาเส้นทางไหน ดิวก็บอกเส้นทางที่พวกเขาได้พากันเดินทางมา และก็ได้เล่าสิ่งที่พวกเขา ได้พากันไปเผชิญมาบนถนนหลังวัด พอได้เล่าจบเพื่อนเจ้าของบ้าน ก็ทำหน้าตกใจไม่ใช่น้อย ก่อนที่จะได้พูดขึ้นมาว่า ทำไม GPS มันถึงได้พาพวกเองไปถนนเส้นนี้ได้ ทั้งที่วิ่งตรงมามันก็มาถึงบ้านของข้าได้แล้ว ทำไมต้องเลี้ยวออกไปด้วยล่ะ ถนนหลังวัดตรงนั้นผีเฮี้ยนจะตาย มันไม่มีชาวบ้านคนไหนกล้าที่จะขี่รถผ่านขับรถผ่าน ในเวลากลางคืนหรอก ยิ่งวันนี้มันเป็นวันพระด้วย ผีมันก็ยิ่งเฮี้ยนน่ะสิ ดิวก็ได้แต่บอกเพื่อนพี่ชายไปนะครับว่า ใครจะไปรู้ล่ะพี่ ก็ GPS มันบอกให้เลี้ยวไป ผมก็นึกว่าบ้านของพี่อยู่ในซอยนี้นะสิ ก็เลยได้เลี้ยวไปตามที่มันบอก ใครจะคิดแล้วว่า มันจะพาพวกผมไปเจอผีได้ เด่นพี่ชายไม่ได้พูดอะไรมากมาย ได้แต่บอกให้เพื่อนนั้น รีบไปหาเครื่องดื่มที่มันมีแอลกอฮอล์ให้มาดื่มย้อมใจหน่อย เพราะว่าตอนนี้เขายังรู้สึกใจสั่นไม่หายเลย หลังจากที่ได้เจออะไรที่มันน่ากลัวมา ทีนี้ ดิวกับเด่นพี่ชายและก็เพื่อนพี่ชายที่เป็นเจ้าของบ้านนั้น ก็พากันได้มานั่งดื่มกันพร้อมกับเล่าเรื่องราวต่างๆ ที่ได้เกิดขึ้นบนถนนเส้นหลังวัดให้ฟังอีกว่าถนนเส้นนั้น มันเป็นถนนที่ชาวบ้าน ได้พากันแห่ศพไปเผานั่นเอง เวลาที่มีคนตายในหมู่บ้านนั้น ก็จะพากันแห่ศพไปถนนเส้นนั้น แล้วก็เข้าไปประตูหลังวัด คนเฒ่าคนแก่ก็เลยบอกว่าถนนเส้นนี้นั้น มันเป็นถนนทางผีผ่าน ที่โดยเฉพาะวันพระ ภูตผีวิญญาณต่างๆจะได้พากันปรากฏตัวออกมา เผื่อว่าจะมีชาวบ้านได้สัญจรผ่านไปผ่านมาบนถนนเส้นนั้น จะได้ออกมาหลอกหลอนเพื่อที่จะขอส่วนบุญนั่นเอง ซึ่งมันก็เคยมีวัยรุ่นต่างหมู่บ้าน ได้พากันขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปลองของในถนนเส้นนี้มาแล้ว และก็ได้เจอดีจนเกือบตายมาแล้วเหมือนกัน วัยรุ่นพวกนั้นพากันขี่รถเข้าไป2 คัน 4 คน โดยซ้อนท้ายกันไป ได้ยินชาวบ้านบอกนะว่า พวกเขาขี่เข้าไปจนกระทั่งไปถึงหลังวัด อยู่ดีๆ กลับได้เจอผู้หญิงคนหนึ่ง ออกมาเดินขวางถนนเอาไว้ วัยรุ่นพวกนั้น ก็ไม่ได้คิดหรอกว่าผู้หญิงคนนี้เธอจะเป็นผี ก็เลยได้แต่พูดท้าทายออกไปต่างๆนานา พร้อมกับบิดคันเร่งเข้าใส่จะพุ่งชนผู้หญิงคนนั้น จนกระทั่งรถของพวกเขา ได้วิ่งเข้าไป จนจะชนผู้หญิงคนนั้นอยู่แล้ว อยู่ดีๆใบหน้าของเธอ มันกลับได้แปลเปลี่ยนสภาพกลายเป็นใบหน้าที่มีแต่เลือด แถมยังทำดวงตา ที่ดูดุดันน่ากลัวไม่ใช่น้อย พุ่งตัวเข้ามาใส่วัยรุ่นพวกนั้นทั้ง4 คน ทำให้วัยรุ่นพวกนั้นพากันตกอกตกใจ จนมอเตอร์ไซค์ได้ล้ม พรวดไปกับถนนบาดเจ็บค่อนข้างที่จะมากเลย หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น มันก็ทำเอาวัยรุ่น ต่างก็พากันเชื่อแล้วเราว่า ถนนหลังวัดเส้นนี้ มันมีผีเฮี้ยนจริงๆ ซึ่งวันต่อมา ดิวกับเด่นพี่ชาย ก็ได้พากันไปทำบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรดาผีๆ ที่พวกเขาได้พากันไปประเชิญกันมา ที่ถนนหลังวัดเส้นนั้น และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด